ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กระแต ในมิลินทปัญหา กล่าวข้อความไว้ว่าพระโยคาวจร ปฏิบัติ ตามอย่างกระแต เมื่อมีศัตรูมา กระแตก็พองหางสู้ ไม่ถอยหนี พระโยคาวจร ก็พองหางของตนคือสติปัฏฐานทั้งสี่ สู้ศัตรูคือกิเลสไม่ถอยหนี เหมือนกระแตฉันใดก็ฉันนั้น ในที่มานี่ ถือเอากระแตเป็นสัตว์ที่ ไม่กลัวตายไม่ยอมแพ้ต่อศัตรู ในที่แห่งอื่นมีอยู่ในชาดก กระแตเป็นสัตว์ตัวอย่างแห่ง การทำความเพียร ในเรื่องนั้นเล่าว่าลูกของมันตกลงไปในสระ มันก็เลยวิดน้ำ ให้แห้งเพื่อจะเอาลูกของมันโดยการจุ่มหาง ลงไปในน้ำแล้วขึ้นมาสลัดบนบกทำอย่างนี้อยู่เรื่อยไป ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย กระทั่งเทวดา มาเห็นมาถามได้ความว่าอย่างนั้น จึงช่วย บันดาลให้ กระแต นั่นได้ลูกของตัวคืนมา